ชาวลัคนาราศีธนูเขาเรียกว่าจะมีทรัพย์เพราะคำพูด มีเรื่องสนุกสนุกรออยู่ครับ ขอให้ชาวธนู action active ทะเยอทะยาน และลุยเรื่องการงานอย่างเต็มที่ เดือนนี้ครับชาวธนูสิงหาคม มีดวงดาวหลายดวงนะครับ ที่โคจรเข้าทางลัคนาราศีธนูครับ อย่างน้อยๆนะครับ ในช่วงกลางเดือนเนี่ยดาวอาทิตย์ 17 สิงหาคมนะครับ จะโคจรตรีโกณลัคนาราศีธนู ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตราธิบดีถือเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดครับ ในจังหวะจักโคนช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูกับดาวอาทิตย์ ดาวแห่งความสำเร็จ เกียรติยศ ชื่อเสียง การแข่งขัน ความเป็นที่หนึ่ง ความโดดเด่นนะ ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เดือนนี้ยังมีดาวพุธครับ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารช่วงปลายเดือนนะครับ 25 สิงหาคมเป็นต้นไป จนถึงช่วงกันยายนไปจนถึงช่วงตุลาเลยครับ ชาวลัคนาราศีธนูเขาเรียกว่าจะมีทรัพย์เพราะคำพูด แต่ก่อนหน้านั้นนะระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า 3 สิงหาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าเรือนมรณะ นี่สลับซับซ้อนพอสมควรครับ เดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ยังไม่รวมดาวการเงินของชาวธนูที่จะโคจรเดินถอยหลังเข้ามาร่วมกับราหูในราศีกุมเรือนราชะในรอบ 150 ปี และเสวยตำแหน่งที่เรียกว่าปกิณกะโชคเกษตราธิบดี ทั้งหมดทั้งมวลนี้บทสรุปจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ทีละเรื่องเลย เรื่องดาวย้าย 5 จังหวะ 5 ราศีก่อนนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนครับ ดวงดาวโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลง 4 ดวงย้ายราศีนะครับ แล้วก็ย้าย 5 จังหวะ ดาวพุธย้าย 2 ครั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงวันที่กันเลยนะครับ เสร็จแล้วมาสรุปเป็นภาษาง่ายๆครับ เงินโชคลาภเป็นยังไงนะครับ งานธุรกิจเป็นยังไง ความรักครอบครัวเป็นยังไงนะครับ มาไม่ให้เสียเวลาเริ่มเลยครับ ดาวดวงแรกครับ 3 สิงหาดาวพุธ จะโคจรเข้าเรือนมรณะก่อนนะครับ 3 สิงหาถึง 25 สิงหา ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องความรักหุ้นส่วนคู่ครองนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีครับ เพราะดาวพุธเป็นดาวปัตตนินั่นเอง แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง หุ้นส่วนคู่ครองการงานรวมถึงการสื่อสารการเจรจา 3 สิงหาจนถึง 25 สิงหา ระมัดระวังมันเซนซิทีฟมันละเอียดอ่อนมากนะครับ ในช่วงจังหวะเวลานี้รวมถึงต้องระมัดระวังแฟนป่วยคนใกล้ชิดป่วย รวมถึงตัวเราป่วยเกี่ยวกับเรื่องช่องปากปอดหลอดลมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แต่ดาวพุธเนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่ทั้งเดือนครับ 3 สิงหาถึง 25 สิงหา 5 วันสุดท้ายครับ ดาวพุธจะโคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะมหาจักรราชาโชค ตรีโกณลัคนาอยู่ในเรือนสุภะร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์แปลว่าอะไรครับแปลว่าช่วงสิ้นเดือนก่อนสิ้นเดือนนะครับ5วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมยาวไปจนถึงกันยาตุลาจังหวะจากโคนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องการงานเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องหุ้นส่วนเนี่ยจะกลับมาเลิศอีกครั้งหนึ่งจะกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งพอเรารู้จังหวะจากโคนแบบนี้ครับเราก็รู้เลยครับว่า3สิงหาถึง25สิงหาอดทนหน่อยเรื่องคำพูดเรื่องการสื่อสารทนหน่อยนะครับทนหน่อยเรื่องการงานอย่าไปลบราค่าฟันกับใครอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครให้อดทนหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรสำคัญสำคัญในช่วงนี้นะครับรวมถึงเรื่องหุ้นส่วนทางธุรกิจหุ้นส่วนทางด้านผลประโยชน์หรือจะคู่ครองแฟนคนรักก็ตามอดทนนิดนึงประคับประคองนิดนึงนะครับถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น ดึงเวลาก่อนเดี๋ยวหลัง25สิงหาค่อยมาจัดการกับมันครับ ผ่อนหนักเป็นเบาไปก่อนนะครับเห็นไหมครับรู้จังหวะจากโคนแล้วเพราะเดี๋ยวหลัง25สิงหาไปถึงกันยาไปถึงตุลาเนี่ยมันเข้าทางเราชาวธนูเรื่องเหล่านี้นะครับเอาล่ะดาวดวงต่อไปคือดาวอาทิตย์ที่ได้เกริ่นนำไว้แล้วครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่17กันยาช่วงกลางเดือนกันยายนจนถึง17สิงหากลางเดือนสิงหาเลยนะ เป็นดาวเกียรติยศดาวชื่อเสียงดาวผู้หลักผู้ใหญ่ นะดาวแห่งชัยชนะ ดาวแห่งความเจิดจรัสแสงสว่างในชีวิตมันตกเรือนมรณะเพราะนั้นต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยของตัวเราญาติมิตรพี่น้องนะครับต้องระมัดระวังสมองสายตานะครับไฟในชีวิตมันหายนะครับอารมณ์ร้อนนะหงุดหงิดนะครับหรือโดนทำร้ายทำลายชื่อเสียงโดนเนรคุณอกตัญญูทำบุญคนไม่ขึ้นนะฟ้องร้องข้อพิพาทคดีความติดขัดเกี่ยวกับเรื่องระบบราชการนะครับอะไรต่างๆนานาตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังกลางกันยาจนถึงกลางสิงหานะครับแต่หลังจากนั้นครับ17สิงหาผ่านไปดาวอาทิตย์โคจรพ้นจากเรือนมรณะเห็นไหมครับ17สิงหาดาวอาทิตย์พ้นเรือนมรณะ25สิงหาดาวพุธพ้นเรือนมรณะเข้ามารวมตัวกันในเรือนสุภาเป็นดาวคู่ประชาสัมพันธ์คู่วิชาการคู่แห่งความสำเร็จในเรือนสุภาที่แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองฟ้าหลังฝนดวงชะตาปรับเปลี่ยนไปนะครับนี่ดีโดดเด่นมากนะครับเอาละครับต่อไปครับ22สิงหานะ22สิงหาเป็นต้นไป ดาวศุกร์ครับซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริโคจรตกเรือนมรณะข้อดีครับ 22 สิงหาเป็นต้นไปจนถึงในเดือนกันยายนศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองศัตรูจะจากไปศัตรูจะพินาศเป็นดวงไพรีพินาศครับถ้าเราดีพอถ้าเรานิ่งพอถ้าเราถูกต้องนะเอาความถูกต้องเอาความสุขุมรอบคอบความเป็นผู้ใหญ่นะครับความดีชนะความชั่วอย่าเอาความชั่วชนะความชั่วแล้วศัตรูหมู่มารทั้งหลายปัญหาต่างๆอริคือปัญหาเจ้ากรรมนายเวรศัตรูคู่แข่งข้อพิพาทคดีความ จะผ่านไปได้นะครับแล้วก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีเพราะดาวศุกร์กลายเป็นได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนมรณะนะครับสูญเสียบางสิ่งบางอย่างยื่นหมูยื่นแมวได้สิ่งที่ดีกว่ากลับมา อาจจะต้องยอมสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่าตรงนี้เองก็ต้องระมัดระวังนะครับมีรายจ่ายเพราะอะไรเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะแปลว่า โชคลาภเงินทองเช่นเดียวกันตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายและระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวเรื่องระบบช่องท้องนะครับระบบสืบพันธุ์อะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังธาตุน้ำในร่างกายต่างๆนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับดาวศุกร์นะครับแล้วก็ความน้อยอกน้อยใจการมีปัญหากับคนรอบข้างคนรักคิดมากคิดน้อยคิดใหญ่อะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นระมัดระวังเอาไว้ด้วยละกันนิดหน่อยนะครับ เอาละครับถึง ดาวสำคัญ 23 สิงหาคมดาวการเงินของชาวธนูเคลื่อนปกติ2ปีครึ่งเคลื่อนครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ดาวมันเดินวิปริตครับ นะก่อนหน้านี้ช่วงเดือนพฤษภาคมดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุจนถึง23สิงหา19พฤษภาจนถึง23สิงหาเนี่ยบางคนมีปัญหาเรื่องอะไรครับมีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินมีปัญหากับแฟนกับคนในครอบครัวกับญาติมิตรพี่น้องมีปัญหากับคนที่ทำงานเจอปัญหาเรื่องการทำงานนะครับ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามันเหนื่อยมันหนักมันทนมันอึดอัดมันแบกรับมันบีบคั้นบีบเค้นเหลือเกินที่ผ่านมานะทั้งครอบครัวทั้งการงานทั้งอะไรก็ตามจากการที่ดาวเสาร์โคจรเข้าเรือนพันธุเล็งเป็นพินทุบาทเข้าเรือนกัมมะครับยังไม่พอครับ27กรกฎาคมอังคารเข้ามาสมทบเล็งกับเสาร์27กรกฎาคมถึง23สิงหาคู่แตกหักคู่สงคราม คู่ศัตรูอีกคู่หนึ่งครับมันทำให้เหนื่อยมากยิ่งขึ้นเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องการเดินทางเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องลูกหลานบุตรบริวารญาติมิตรพี่น้อง อดทนหน่อยครับนะตั้งแต่พฤษภาทนมาได้แล้วมาปลายกรกฎาคมถึง23สิงหาหนักขึ้นไปอีกทนอีกนิดนึงครับเพราะหลัง23สิงหาเนี่ย ดาวเสาร์จะเดินถอยหลังแล้วนะครับนะพอดาวเสาร์อยู่ตรงนี้อีกอย่างที่ต้องบอกไอ้เรื่องเหล่านี้ที่มันเดือดร้อนเนี่ยมันเดือดร้อนซะส่วนใหญ่ เรื่องอื่นๆก็ด้วยนะครับแต่มันจะเดือดร้อนเพราะต้องเสียเงินด้วยเสียเงินกับเรื่องงานเสียเงินกับเรื่องบ้านรถที่ดินการเดินทางที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับ แต่พอดาวเสาร์เดินถอยหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่ารายจ่ายมันเยอะก็จริงนะครับตั้งแต่13กรกฎาคมรายจ่ายเยอะรายรับบางที มันยังไม่เป็นดังหวังแต่ข้อดีคือหลัง23สิงหาเนี่ยเสาร์จะร่วมราหูราหูถ่ายเทพลังงานความเป็นปกิณกะโชคเกษตราธิบดีให้กับดาวเสาร์เสาร์กับราหูเจอกันในเรือนราศีกุมแบบนี้ย้อนหลังกลับไป150 ปีที่แล้วเลยครับช่วงสมัยรัชกาลที่5นะตรงนี้เองเป็นจังหวะจากคนที่ดีสำหรับชาวธนูครับเพราะราหูเป็นเกษตรปกิณกะโชคอยู่ในเรือนศาสตร์ช้าอยู่แล้วธนูจะรวยจะสำเร็จได้เนี่ยเพราะเพื่อนเพราะ connection ที่ดีเพื่อนเลวต้องรีบตัดเลยนะเพื่อนดีเก็บไว้ช่วยกันสรรสร้างความร่ำรวยความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานอย่าไปสำเร็จเทเมาโฟกัสเรื่องการงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนสร้างเงินสร้างทองสร้างความมั่นคง จนได้ถึงปี69เลยนะครับ แต่พอดาวการเงินโคจรถอยมาเนี่ยถอยมาถึงเมื่อไหร่23สิงหา68จนถึง13กุมภา69 23สิงหา68ถึง13กุมภา69 7 เดือนโดยประมาณนี่คือโอกาสอันยิ่งใหญ่ของชาวลัคนาราศีธนูที่จะสร้างความสำเร็จข้อแม้อย่างเดียวครับ อย่าอยู่คนเดียวอย่าทำอะไรคนเดียวต้องมีที่ปรึกษาต้องมี connection ต้องมีการประสานงานเยอะๆนะครับต้องพลิกแพลงครับอย่าทำงานหน้าเดียวอย่าทำอะไรเดิมๆคิดใหม่ทำใหม่ลองใหม่คิดหลายๆวิธีนะครับแล้วต้องทันสมัยสำหรับชาวธนูนะครับไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่แล้วต้องทันสมัยต้องอย่ายึดติดกับของเก่าของเดิมต้องกล้าก้าวไปข้างหน้าสำเร็จแน่นอนครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคืออะไรคือเสาเดินถอยหลังเนี่ยนะครับ เงินที่เราวางไว้เพราะเสาเป็นดาวการเงินเงินที่เราวางไว้จังหวะจากโคนนี้มันอาจจะเหนื่อยขึ้นได้ยากขึ้นหรือมันอาจจะช้าลงอดทนนิดหนึ่งอดทนนิดหนึ่งนะครับและต้องระมัดระวังการมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์กับคนรอบข้างเพราะเสามันถอยหลังมาตั้งแต่13กรกฎาคมแล้วนะนั่นแหละแล้วมันถอยมาแม้มันยังไม่เข้าเรือนศาสตร์ช้านะอยู่เรือนพันธุแต่มันกำลังจะถอยเข้าศาสตร์ช้านี่ให้ความรู้ทางโหราศาสตร์พันธุศาสตร์ช้ามีผลเลยเพราะเขาจะถอยข้ามมาศาสตร์ช้าไงเพราะนั้นทั้งญาติ ทั้งบ้านทั้งรถทั้งที่ดินทั้งเพื่อนทั้ง connection การเดินทางมันจะมีผลสุภกรรมะก็มีผลนะ นี่สุภะคืออะไรชื่อเสียงต้องระมัดระวังชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่ระมัดระวังเรื่องการงานอะไรอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับเงินเงินทองทองให้ดีๆนิดหนึ่งนะในเรื่องตรงนี้นั่นเองนะครับอีกทั้งเดี๋ยวเสาร์จะเล็งกับอาทิตย์เป็นดาวคู่ธาตุไฟ นะอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนนะราหูเร็งพุธในเรือนสัตว์ชะต้องระมัดระวังมิตรกลายเป็นศัตรู นะมิตรกลายเป็นศัตรูตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่25สิงหาเป็นต้นไปจนถึงเดือนกันยาทั้งเดือนเนี่ยระวังมิตรกลายเป็นศัตรูจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเสียชื่อเสียง อะไรต่างๆต้องระมัดระวังอีกทั้งอาทิตย์เล็งราหูด้วยนะในเรือนศาสตร์ช้าสุภะการโดนคดโกงการโดนหลอกลวงนะครับ เจอเรื่องที่คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงต่างๆนานาตรงนี้นะครับแต่การที่ดาวเสาร์ถอยออกมาแบบนี้จุดเด่นสุดๆเลยคือเรื่องการงาน นะเพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้าเรือนกรรมมาเป็นมหาจักร แปลว่าอะไรครับแปลว่าตั้งแต่27กรกฎาคมถึง12กันยาเนี่ยชาวธนูมีโอกาสสำเร็จเรื่องการงานมีโอกาสได้ทำ อะไรก็ตามเกี่ยวกับธุรกิจการงานให้มันเกิดออกดอกออกผลเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแต่ต้องแลกมากับความเหนื่อยยากต้องแลกมากับความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพราะอังคารเป็นวินาศเนี่ยวินาศคือสูญเสียนะครับปุตตะแปลว่าเริ่มต้นใหม่สูญเสียแล้วเริ่มต้นใหม่นะลูกน้องบุตรบริวารเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับชาวธนูหรือคนอายุน้อยกว่าจะช่วยส่งเสริมทำให้ชาวธนูประสบความสำเร็จเรื่องการงานชาวธนูหลีกเลี่ยงความเหนื่อยไม่ได้เลยเรื่องการงานจนถึง12กันยาหลัง12กันยามันจะลงตัวมากขึ้นแต่เหนื่อยแล้วสำเร็จไหมเหนื่อยแล้วมีโอกาสสำเร็จโดยเฉพาะหลัง23สิงหาจนถึง12กันยาเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ชาวธนูต้องเหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วดีนะครับและจะได้ตัดบางสิ่งบางอย่างเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่างด้วยเพราะอังคารคือวินาศปุตตะปุตตะคือเริ่มใหม่วินาศคือสูญเสียเข้าเรือนกรรมะเสวยมหาจักรมหาจักรคืออะไรมหาจักรคือยิ่งใหญ่ มหาจักรคือเหนื่อยหน่อยแต่ยิ่งใหญ่มหาจักรคือต้องลงมือทำด้วยตัวเองต้องมีหยาดเหงื่อแรงงานมหาจักรคือปาฏิหาริย์ผาดโผนโพนทะยานนะครับเพราะฉะนั้นมีเรื่องสนุกสนุกรออยู่ครับขอให้ชาวธนู action active ทะเยอทะยานและลุยเรื่องการงานอย่างเต็มที่อะไรต้องตัดก็ตัดอะไรต้องเสียก็เสียไปอย่าไปเสียดายนั่นเองนะครับเอาละครับสรุปทีนี้สรุปเรื่องเงิน โชคลาภมีไหมจากการที่เสาเข้าราหูเงินต้องดีขึ้น ใน7เดือนต่อจากนี้23สิงหาถึง13กุมภาหากท่านทำมาหากินเต็มที่และเข้าเรือนราชช้านี้ ไม่ขี้เกียจพบปะผู้คนไม่ขี้เกียจทำโซเชียลมีเดีย นะไม่ขี้เกียจเดินทางนะครับรู้จักสร้าง relationship สร้าง connection สร้างมนุษยสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนทุกๆระดับ เพื่อประสานผลประโยชน์แล้วชาวธนูทำไมจะไม่ได้เงินแต่ถ้าไม่ทำตามนี้ไม่รับประกันนะครับ เพราะเสาร่วมราหูเป็นดาวคู่มหามิตรใหญ่ราหูเป็นปกิณกาโชคเกษตราธิบดีราหูเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะ เกษตราธิบดีปกิณกาโชคในรอบ18ปีดาวเสาร์ทุลักทุเลเดินถอยหลังมามีหรือที่ราหูจะไม่ช่วยเห็นไหมครับ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พุธมาเล็งหน่อยนะครับมันก็จะมีปัญหามีอะไรนิดหน่อยแต่โดยรวมบวกลบคูณหาร23สิงหาถึง 12 กุมภาสำเร็จแน่นอนถ้าทำตามที่ผมบอกนะไม่ใช่นั่งเฉยๆนะครับเอาละโชคลาภเงินทองมีแล้วนะครับถามว่ามีรายจ่ายไหมมีแน่ๆต้องเสียเงินไหมต้องเสียแน่ๆนะไปทำบุญลงศพซะสินะดาวศุกร์ดาวลาภะดาวเงินอีกดวงหนึ่งมันตกมรณะและได้ราชาโชคเนี่ยทำบุญ ช่วยชีวิตคนช่วยชีวิตสัตว์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความทุยมันจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะครับรายจ่ายจะมีอะไรเดี๋ยวมาจ่ายช่วง3สิงหาถึง25สิงหานี่นะครับ จ่ายช่วงนี้เอารายจ่ายจำเป็นอั้นไว้ก่อนแล้วมาจ่ายช่วงนี้แก้เคล็ดนะครับเพราะนั้นเรื่องเงินไม่น่าห่วงนะครับบางอย่างมันนานหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ยาวๆแล้วสำเร็จเรื่องงานล่ะ เรื่องงานต้องบอกว่าถ้าจะให้ดีนะอดทนก่อนช่วงต้นเดือนกลางเดือนนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอหลัง25สิงหาจะเคลื่อนไหวอะไรค่อยเต็มที่อดทนหมายถึงไม่ได้ไม่ทำอะไร เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับอดทนอดกั้นเก็บข้อมูลจะบุกจะลุกจะรับจัดเคลื่อนไหวอะไรครั้งใหญ่นะอย่าพึ่งหลัง25สิงหานะครับพอ25สิงหาแล้วเตรียมตัวเลย26สิงหาเปิดตัวจะตัดสินใจจะทำอะไรลุยครับจะดียาวไปจนถึงตุลาเลยนะครับสำหรับเรื่องการงานนะแล้วก็ระมัดระวังนะช่วง ก่อน25สิงหาเนี่ยระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องการสื่อสารให้ดีอย่าเพิ่งทะเลาะกับใครอดทนไว้ก่อนแม้เราถูกอดทนไว้ก่อนนะครับเก็บอาการไว้ก่อนอย่าให้เขารู้นะ เอาละครับส่วนเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าระมัดระวังมากๆเพราะอะไรดาวพุธเป็นดาวความรัก ตกเรือนมรณะเกือบทั้งเดือนมี5วันสุดท้ายดีนะเพราะฉะนั้น เหมือนกันเลยนะช่วงไปจะเคลียร์อะไรอดกั้นอดทนไว้ก่อนเรื่องความรักจะเคลียร์อะไรหลัง26สิงหาค่อยว่ากันนะครับเอาละครับชาวธนูปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่วินาทีต่อจากนี้นาทีต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตท่านไปได้ตลอดกาลเพราะมีวันเดียวเท่านั้นที่ท่านจะเปลี่ยนชีวิตได้คือวันที่23สิงหาและชาวธนูเนี่ย23สิงหาดาวการเงินของท่านเรื่องเงินของท่าน จะโคจร ทำมุมครั้งสำคัญเกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในรอบ150ปี23สิงหาถ้าท่านทำสิ่งที่ถูกต้อง เริ่มต้นนะต้องเริ่มวันที่23สิงหาเท่านั้นนะครับ และปฏิบัติตัวอย่างนั้นไปตลอด7เดือนจนถึงวันที่12กุมภา ความร่ำรวยความสำเร็จในเรื่องของเงินทองโชคลาภต้องเป็นของท่านแน่ๆครับตอนนี้ผมเตรียมข้อมูล ที่อยากจะมอบให้กับชาวธนูทุกคน ที่รักผมหวังดีกับผมได้รับชมรับฟังพร้อมๆกัน เริ่มเข้าไปชมกันเลยครับ
แม่คะ ดูนั่นสิ
อาจารย์ซันมหาทศดาราค่ะ
เป็นปรากฏการณ์ที่พระเสาร์เทวาจะโคจรเดินถอยหลังเข้ามาทับกับพระราหูเทวาอันเป็นดาวคู่มหามิตร
เป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะ ที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมนะคะ
จังหวะเวลาในการปลดล็อกดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านครับ เอาล่ะครับมาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดใน EP นี้แล้วนะครับ พระเสาร์โคจรพักองศาเดินถอยหลังทับพระราหูที่เป็นปกิณกะโชคเกษตราธิบดีเหตุการณ์แบบนี้เน้นย้ำว่าจะมีจะเกิดขึ้นเนี่ยห่างกันจากครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเนี่ยห่างกันถึง150 ปีต้องย้อนกลับไปถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ในปี 2419 เลยนะครับแล้วเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างความยิ่งใหญ่สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตใครหลายคนได้อย่างยิ่งเพราะฉะนั้นครับ เราจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดไปเปล่าๆนะครับผมอาจารย์ซันมหาทศดารามีเคล็ดลับครับเคล็ดลับสำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านในการที่จะ ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถ ปรับดวงเปิดชะตาด้วยการทำบุญนะครับ เวลาดวงดาวย้ายแน่นอนครับพระเสาร์ย้ายหาโอกาสถวายพระพุทธรูปปางนาคปกนะ หาโอกาสถวายพระไตรจีวรนะครับพระพุทธรูปเป็นพระพุทธบูชาพระไตรจีวรเป็นพระธรรมบูชาสังฆทานเป็นพระสังฆบูชาครบองค์ประกอบพระรัตนตรัยแต่เราต้องนิมนต์พระสงฆ์นะครับ10 รูป10 รูปนี้คือกำลังแห่งพระเสาเทวาเท่ากับ10นะครับและจะต้องนิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์ในวันที่ 23 สิงหาคม 2568 เท่านั้น โอกาสหนึ่งเดียวโอกาสนี้รอมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้วนะครับนี่คือหนึ่งเดียวในรอบ150 ปีที่ท่านจะมีโอกาสทำบุญเพื่อเปิดดวงนะถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทาน3อย่างแล้วนะกับพระสงฆ์ทั้ง10รูปในคืนวันที่ 23 สิงหาคม 2568 เวลา 1 ทุ่ม 10 นาทีเป็นฤกษ์ชัยอันดีในการเริ่มต้นนะครับหลัง 1 ทุ่ม 10 นาทีไปแล้วนะ นี่นะครับพร้อมกับปล่อยปลาอย่างน้อย 110 ชีวิต นะ ปล่อยปลาอย่างน้อย110ชีวิตนิมนต์พระสงฆ์ทั้ง10รูปเนี่ยเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรบทรัตนสูตรบทอันเป็นมหามงคลทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมนะเพื่อความเป็นมหามงคลในการเปิดดวงชะตาในการพลิกผันในการปลดล็อกดวงชะตาในวาระที่พระเสาร์และพระราหูหนึ่งในคู่มหามิตรใหญ่ที่จะได้มาเจอกัน ในเรือนพระราหูอันเป็นปกิณกะโชคเกษตราธิบดีแบบนี้ในสองชั่วอายุคนนะ เจอครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วบอกแล้วรัชกาลที่5เลยแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในบ้านในเมืองช่วงต้น EP ผมได้พูดไปแล้วนะครับรถไฟสายแรกเกิดขึ้นการปฏิรูประบบราชการการรอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นแพทย์สมัยใหม่นะครับระบบไฟฟ้าน้ำประปาต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับเพราะนั้นให้ท่านทำแบบนี้เป็นการเปิดดวงกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีแต่ถ้าใครอยากมีผู้นำในการทำให้ถูกต้องให้ถูกฤกษ์ถูกชัยถูกพิธีการและเกิดความยิ่งใหญ่และเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างเห็นได้ชัด เรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านครับมาร่วมกันกับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราในวันที่ 23 สิงหา68 1 ทุ่ม 10 นาทีเป็นต้นไปผมจะจัดพิธีการทำบุญใหญ่ตามที่ได้บอกท่านมาแล้วนะครับเหมือนทุกครั้งที่เวลาดาวใหญ่ย้ายจัดแต่ครั้งนี้จะ ค่อนข้างยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะในชีวิตผมยังไม่เคยรับพระเสาร์ถอยหลังมาร่วมราหูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า150 ปีหนึ่งครั้งนะ นอกจากพิธีสงฆ์เสร็จแล้วเช่นเคยครับเราจะจัดพิธีบวงสรวงอันยิ่งใหญ่ด้วยบายสีหลัก นะครับ9ชั้นบายสีนะหลัก5ชั้นบายสีต่อบายสีมหาเทพบายสีมหาพรหมบายสีนาคราชเปิดทรัพย์บายสีต่างๆตามหลักตำราโบราณอย่างยิ่งใหญ่ในการบวงสรวงนี้เราจะขึงสายสิญจน์เป็นตะข่ายเพชร นะเป็นสายสิญจน์ตะข่ายเพชรเป็นสายสิญจน์108เส้นเส้นใหญ่เหมือนเดิมนะครับโยงลงสู่ศีรษะทุกท่านตั้งแต่พิธีสงฆ์แล้วนะครับ รวมถึงมีการติด ผ้ายันเกาะเพชร ผ้ายันพระเสาเทวาทุกท่านจะมีเทียน บูชาพระเสาเทวาเทียนอักขระพระเวทพระเสาเทวาผูกติดกับดวงชะตาด้วยการคำนวณวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดและประเทศเกิดเป็นดวงชะตา จริงๆของท่านของใครของมันนะผูกกับด้ายสายสิญจน์ศักดิ์สิทธิ์เตรียมผม5เส้นเล็บ10นิ้วรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าเพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ลอยกรรม แล้วก็จะมีพิธีจุดเทียนเปิดดวงชะตา ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากดวงชะตาด้วยนะครับนอกจากมีพิธีบวงสรวงจะมีการอ่านองค์การพระเวท ครั้งใหญ่มีองค์การขอขมากรรมหมื่นโลกธาตุถอนคำสาปแช่งสาบานและพิธีกรรมต่างๆอันยิ่งใหญ่เพื่อเปิดดวงชะตาให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนใครสนใจเข้าร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่แบบนี้อีกครั้งนะครับ รีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับที่บ้านหลังคาเขียว @sun59 @sun59 นะครับหรือเบอร์ติดต่อ 095 529 4999 ครั้งนี้รับผู้เข้าร่วมงานบุญร่วมพิธีบวงสรวงจำนวนจำกัดนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับขอให้ทุกท่านอย่าพลาดงานนี้เด็ดขาดนะครับแล้วพบเจอกันในงานพิธีครับวัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมกรุงเทพมหานครหนองจอกครับ
นะอัสสุโนนะโสทิเต มหาติติยมะกปิกยโส โอมประสิทธินารายณ์ ลูกขอเลิกขอชัยเบื้องบน ขอจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศ108ทิศ ลงมาประสิทธิอิทังนะประสิทธิเม